วันนี้แอมมี trick ดีๆ มาแนะนำกันอีกแล้ว ยุคน้ำมันแพงใช้รถติดแก๊สประหยัดแค่ไหนเรามาดูกัน ยุคนี้นะคะ ไม่ว่าใครที่กำลังมองหารถดีๆ สักคันที่ต้องการประหยัดเงินในกระเป๋านั้น จุดเด่นของรถที่เราต้องการ save นั้นก็คือนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นรถที่ติดตั้งระบบ CNG หรือ NGV จะเป็นระบบ LPG นะคะ สามารถทำให้ทุกท่านประหยัดเงินในกระเป๋าได้มากขึ้นได้ save อีกเยอะเลยนะคะมีข้อดียังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งประหยัดยังไงนั้นก็เป็นเรื่องของราคานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ NGV หรือ CNG ซึ่งระบบ LPG ตอนนี้เฉลี่ยเพียงลิตรละ 11 บาทต่อลิตรเท่านั้น และระบบ NGV เฉลี่ยเพียงลิตรละ 15 บาทต่อลิตรเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากราคาของน้ำมันนะคะ ตอนนี้ราคาน้ำมันเทียบกับแก๊สโซฮอล์ก็อยู่ประมาณ 36 บาทต่อลิตรนะคะทำให้เห็นได้ชัดว่าการเปรียบเทียบกันนะการใช้รถแก๊สทำให้ประหยัดเงินในกระเป๋าอีก 1 เท่าตัวเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อยากได้รถนึกถึงเรา หารถสวยโมช่วยได้ค่ะ